สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สมเป็นลูกรักลิซ่า BLACKPINK ออกงานไม่กี่ชั่วโมงทำเงินให้แบรนด์มหาศาล สมกับเป็นลูกรักของแบรนด์ระดับโลกจริงๆสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ปัจจุบันยืนหนึ่งครองตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของแบรนด์ Bvlgari และค่ำคืนที่ผ่านมาก็ทำเอา แฮชแท็ก ลิซ่า X Bvlgari โซพุ่งติดเทรนด์หลังลิซ่า BLACKPINK ปรากฏตัวในงาน สองพันยี่สิบสอง Bvlgari Aurora Awards และล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลว่าชุดเครื่องประดับชั้นสูง Bvlgari Serpenti Diamond Emerald Gold ที่ประดับด้วยเพชรมรกตและทองคำที่ลิซ่าสวมใส่ออกงานคืนที่ผ่านมาซึ่งมีทั้งสร้อยและกำไลข้อมือนั้นมีอยู่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เซตทั่วโลกสนนราคาอยู่ที่ราวเซตละ ยี่สิบสอง ล้านบาทได้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยในชั่วข้ามคืนเรียกได้ว่าพลังซุปตาพลังแม่ค้าของเธอยืนหนึ่งไม่แพ้ใครจริงๆสมกับที่แบรนด์ดังๆอยากได้ตัวเขาไปร่วมงานด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ